สวัสดีครับ วันนี้เรามาแนะนำเมนูพิเศษนะครับแคนตาลูปที่ท่านได้ อุดหนุนไปแล้วนะครับ วันนี้เรามาแนะนำเมนูพิเศษวันนี้กัน เราจะทำอะไรดีๆครับ วันนี้เรามา ทำแคนตาลูปปั่นกันครับ ก่อนอื่นก็แคนตาลูปน้ำแข็ง นะครับ น้ำแข็ง1แก้ว มีน้ำเชื่อมด้วยนะครับ ถ้าชอบหวานๆก็ใส่สัก3แก้วเล็กๆนะครับ แก้วตวง ถ้าไม่ชอบหวานมากก็ใส่สัก2แก้วนะครับ จริงๆมันเป็นขวด ซอสพริกนะครับ แต่วันนี้เราเอามาใส่น้ำเชื่อมนะครับ เพราะว่าไปหาซื้อไม่มี ตอนนี้ก็จะมี นมสดนะครับ อีกสัก2แก้วนะครับ จะมีกลิ่นหอมนมนะครับ บางท่านก็จะใส่ นมข้นหวานด้วยนะครับ เพราะว่านมข้นจะทำให้หอมมีกลิ่นหวาน มีรสชาติอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่ถ้าไม่ชอบหวานมากก็แค่นมสดพอนะครับ ปั่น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 นะครับ ปั่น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 พร้อมเสิร์ฟเลยครับ พร้อมเสิร์ฟเลยครับ เราก็มาจัดใส่แก้วนะครับ จัดใส่แก้วนะครับ พร้อมเสิร์ฟได้เลยครับ นะครับ เมนูง่ายๆนิดเดียวเองนะครับ สำหรับเด็กๆวันนี้นะครับ ที่มีผลไม้ที่บ้านมีแคนตาลูปแล้ว ที่รับกันไปที่บ้านแล้วไม่รู้จะทำเมนูอะไรกันดีนะครับ ให้สุกๆหวานๆหอมๆกรอบๆจะทานแบบสดๆก็ได้ หรือจะมาปั่นแบบนี้ก็ได้นะครับ ขอบคุณนะครับ แล้วพบกันในคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ